Top of the World วันนี้เก็บภาพความประทับใจ ไฮไลท์การเดินทางท่องเที่ยวทริปสำคัญสำคัญตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เที่ยวอียิปต์กันแบบสบายๆ ต่อด้วยชมแสงเหนือในประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นฟินแลนด์ นอร์เวย์ สวีเดน พร้อมกิจกรรมสนุกสนานที่เราประทับใจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาพความสนุกต่างๆ ของแต่ละทริปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทำให้คุณมีความสุขไม่รู้ลืม ติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World พบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับ วันนี้วันส่งท้ายปีเก่าแล้วครับ หลายคนอาจจะนอนอยู่บ้านพักผ่อนหลายคนออกไปท่องเที่ยวเดินทางในช่วงนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินทางอยู่แล้วชมพวกเราผ่านทางช่องทางต่างๆนะครับเพราะสมัยนี้เนี่ยเดินทางก็สามารถดูผ่านทาง YouTube ผ่านทาง Facebook ผ่านช่องทางต่างๆได้ หรือแม้แต่ชมอยู่ที่บ้านไม่ได้เดินทางไปไหนก็ตาม แต่สำหรับคนที่เดินทางไปท่องเที่ยวที่ไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยไปด้วยความไม่ประมาทขับรถไปและกลับมาถึงกรุงเทพได้โดยสวัสดิภาพนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยต้องบอกจริงๆว่าคนออกไปเที่ยวต่างจังหวัดกันเยอะมากๆ รถราก็ติดต้องระมัดระวังกันให้ดีนะครับ เราก็เป็นช่วงซึ่งเราเนี่ยจะจัดรับบริจาคโลหิตในช่วงปลายๆปีอย่างเงี้ยครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมาวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยเราก็เปิดรับบริจาคโลหิตก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมนะครับที่อยู่ที่บ้านเนี่ยร่วมกันอนุโมทนาสาธุกับพวกเราด้วยนะครับที่มาบริจาคโลหิตกัน ก็มีคนมาบริจาคโลหิตกันที่นี่ค่อนข้างเยอะพอสมควรครั้งนี้เนี่ยผมก็ถือว่าเป็นที่น่าดีใจที่มีคนมาบริจาคโลหิตเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงความรู้สึกของผู้ที่มาบริจาคโลหิตที่นี่กันครับ
อ๋อดูจากอ่าช่อง เจ เค เอ็น ครับครับเขาโฆษณาก็เลย อ่าถ้าร่างกายยังแข็งแรงอยู่แนะนำให้บริจาคโลหิตนะเพราะว่าโลหิตเราก็จะได้ไหลเวียนแล้วก็มันจะมีประโยชน์สำหรับอ่าผู้ที่ได้รับไปด้วยครับ ครับ
ที่นี่ก็ครั้งที่สอง แต่ส่วนมากบริจาคตามโรงพยาบาลนะคะ สะดวกดีค่ะ ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล ว่าแบบว่างก็แวะมาได้เลยอะค่ะ เพราะบางทีมันต้องไปรอคิวโรงพยาบาล ก็เชิญชวนทุกคนมาบริจาคโลหิตเพื่อช่วยชีวิตคนทั่วๆไปอะค่ะเผื่อขาดแคลน จะได้มีชีวิตกันมีความสุขมากขึ้นค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ
นี่แหละครับ เวลาที่เราได้ทำสิ่งดีๆให้กับสังคมก็อยากจะเชิญชวนนะครับ เพราะว่าทาง Around the World เนี่ยเราจัดให้มีการบริจาคโลหิตที่ออฟฟิศเราเนี่ยทุกๆสามเดือน เราก็จำง่ายๆเลยว่าวันที่ ยี่สิบหก นับไปสามเดือนเนี่ยก็จะมีการรับบริจาคที่นี่ ครั้งถัดไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม พอ ยี่สิบหก มีนาคมเสร็จครั้งถัดไปจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ครั้งถัดไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบหก กันยายน แล้วก็ปิดท้ายปีด้วยวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเช่นเคยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มาบริจาคกับเราแล้วเนี่ยจำไว้ว่าบริจาคกันทุกสามเดือนในวันที่ ยี่สิบหก ท่านที่ยังไม่เคยมาบริจาคนะครับ ต้องเรียนท่านผู้ชมว่าผมเองเนี่ยเป็นคนที่กลัวเข็ม บริจาคมาแล้วเนี่ยห้าสิบกว่าครั้งทุกวันนี้ก็ยังกลัวเข็มอยู่ทุกครั้งเนี่ยที่จะบริจาคก็ต้องบอกว่าขอพยาบาลมือเบาๆนะครับกลัวเจ็บกลัวเข็มครั้งแรกเนี่ยเราต้องเอาชนะความกลัวให้ได้พอเราได้บริจาคครั้งแรกแล้วเนี่ยเราจะรู้สึกดีแล้วความรู้สึกดีเนี่ยมันทำให้ครั้งหน้าเราก็ยังกลัวเข็มอยู่แต่เรารู้สึกว่าเราเอาความรู้สึกดีเนี่ยเข้ามาข่มความกลัวเข็มไว้ได้วันนี้เลือดจำนวนหนึ่งมันวิ่งอยู่ในกายเราประมาณไม่ถึงสามวันเนี่ยเลือดเราเนี่ยสามารถไปวิ่งอยู่ในกายของคนอื่นๆแล้วก็ไปสามารถที่จะช่วยชีวิตเขาต่อชีวิตเขาให้สามารถเป็นพลเมืองที่ดีต่อไปได้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่ามหัศจรรย์มากนะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับว่าครั้งหน้ารับบริจาคกันในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยมาบริจาคกันแต่บางท่านที่มีข้อจำกัดบริจาคไม่ได้เนี่ยร่วมกับเราครับเพราะว่าทาง Around the World ร่วมกับ Top News แล้วก็มูลนิธิยังมีเราเนี่ยเรากำลังระดมทุนจัดหารถรับบริจาคโลหิตเคลื่อนที่นะครับซึ่งเราบริจาคมอบกันไปแล้วเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมที่ผ่านมาเป็นเงิน แปดล้านหนึ่งแสน บาทเพื่อให้กาชาดเนี่ยนำไปสั่งประกอบรถบริจาคโลหิตเคลื่อนที่หนึ่งคันในรถหนึ่งคันเนี่ยจะประกอบไปด้วยเตียงจำนวนแปดเตียงสำหรับการบริจาคมุมพื้นที่ที่จะให้ทางแพทย์ได้ทำงานตรวจคัดกรองผู้มาบริจาคแล้วก็มุมพักผ่อนสำหรับผู้ที่บริจาคเลือดเสร็จแล้วจะต้องนั่งพักสักครู่หนึ่งมีตู้เก็บเลือดที่เป็นตู้เก็บความเย็นที่จะดูแลรักษาเลือดหลังจากรับบริจาคแล้วมีเครื่องปั่นไฟมี air condition ซึ่งจะต้องให้ความเย็นตลอดที่รถจอดอยู่ตรงนั้นนะครับเพราะรถไม่ได้วิ่งไปด้วยรถจอดตรงนั้นก็ต้องมีเครื่องปั่นไฟนั่นคือสาเหตุที่ทำไมรถหนึ่งคันถึงใช้เงินถึงแปดล้านหนึ่งแสนบาทคันที่สองตอนนี้เราเดินหน้ารับบริจาคมาได้ประมาณครึ่งคันละก็อยากจะเชิญชวนคุณผู้ชมที่สนใจจะร่วมบริจาคนะครับสามารถที่จะโอนเงินมาที่เลขบัญชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอตรงนี้นะครับโอนเงินเสร็จแล้วเนี่ยโทรเข้ามาที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอเช่นกันเนี่ยนะครับเพื่อที่จะขอใบเสร็จรับเงินเพราะว่าใบเสร็จรับเงินเนี่ยสามารถนำไปลดหย่อนภาษีแต่ต้องเป็นของปีหน้าแล้วนะครับวันนี้สามสิบเอ็ดธันวาคมแล้วใช้ไม่ทันแล้วก็ใช้เป็นของปีหน้าสามารถลดหย่อนภาษีได้สองเท่าครับก็เริ่มต้นบอกบุญกันก่อนครับสำหรับวันสุดท้ายของปีนี้นะครับเพราะว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ทำอะไรดีๆหลายอย่างเพื่อสังคมคุณผู้ชม Top News ทั้งหลายเนี่ยคือถ้าดู Top News เนี่ยผมเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยเป็นพลเมืองที่ดีของไทยแน่นอนก็ได้ทำสิ่งที่ดีๆร่วมกันเราก็มาร่วมกันอนุโมทนาสาธุในสิ่งที่แต่ละคนทำความดีร่วมกันมานะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยเราอยากจะพูดถึงสถานที่เที่ยวที่เราจะไปพาไปเที่ยวในช่วงเดือนมกราคมซึ่งเป็นสถานที่เที่ยวที่เรียกได้ว่ามาจากละครสุดฮิตของปีเลย คือปีนี้เนี่ยละครพรหมลิขิตทำสถิติยอดเรตติ้งคนดูเนี่ยสูงสุดนะครับทำลายสถิติต่อเนื่องกันมาโดยตลอดนะครับแม้ว่าตอนจบจะมีแผ่วๆหน่อยมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ว่าจบไม่สวยอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคนก็ดูติดตามกันเยอะมากและจริงๆแล้วเนี่ยเราก็อยากจะติดตามเรื่องนี้กันต่อเพราะว่ามันเป็นเรื่องทางประวัติศาสตร์แล้วผมว่า อันนี้ครับคือ ซอฟต์พาวเวอร์ ที่สำคัญ เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่สำคัญกว่าหมูกระทะอีก เป็น ซอฟต์พาวเวอร์ ที่สำคัญกว่าการที่จะเอางานสงกรานต์มาจัดกัน สามสิบ วัน เทศกาลมันต้องเป็นอะไรที่มันเป็นพิเศษ มีความ unique เป็นเฉพาะที่คนต้องรอคอย ไม่ใช่ทำให้กลายเป็นของโหลๆ แต่ว่างานเขียนงานวรรณกรรมหรือเรื่องราวที่ทำให้คนติดตามอย่างพรหมลิขิตหรือบุพเพสันนิวาสเนี่ยมันทำให้คนสนใจ เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ของไทยได้สื่อสะท้อนถึงรูปแบบศิลปวัฒนธรรมการใช้ชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีของไทย ความจงรักภักดีของประชาชนคนไทยที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ เรื่องราวของการแต่งกาย เรื่องราวของการมีสัมมาคารวะผู้ใหญ่ผู้น้อยการคารวะซึ่งกันและกันทุกอย่างเนี่ยจะรวมกันอยู่ในละครหรือในนวนิยายทั้งพรหมลิขิตและบุพเพสันนิวาสอันนี้แหละครับคือการส่งในเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์ให้ทั่วโลกได้รู้อย่างบุพเพสันนิวาสเนี่ยก็ไปโด่งดังในประเทศจีนนี่แหละครับมันคือการโปรโมทสิ่งที่เรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์จริงๆแล้วเราก็จะต่อยอดกันด้วยการไปเที่ยวอยุธยากันครับเราเชิญคุณรอมแพงร่วมเดินทางไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเป็นทริปที่เรียกได้ว่า Exclusive มากๆสุดยอดของความ Exclusive เพราะว่า หลายคนติดตามพรหมลิขิตอาจจะมีเรื่องราวคาใจอยู่ว่าอยากจะถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยใครเป็นใครอะไรยังไงทำไมกาลเกตเป็นใครเกศสุรางเป็นใครเกิดก่อนหน้านี้ชาติภพที่แล้วทำบุญทำกรรมอะไรร่วมกันมาก็สามารถซักถามคุณรอมแพงกันได้ตัวเป็นๆเลยแล้วเราก็จะไปเที่ยวสถานที่สำคัญสำคัญในนั้นมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหมู่บ้านโปรตุเกสนะครับซึ่งที่หมู่บ้านโปรตุเกสเนี่ยก็จะมีเรื่องราวนั้นก็จะพูดถึงหรือหมู่บ้านญี่ปุ่นเพราะว่าในรัชสมัยของสมเด็จพระนารายณ์ไล่ลงมาจนถึงขุนหลวงท้ายสระไล่ลงมาเรื่อยๆเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยก็มีการค้าการขายในช่วงสมัยพระนารายณ์เนี่ยก็อาจจะค้าขายกับทางยุโรปทางตะวันตกเนี่ยมากหน่อยพอมาถึงสมัยพระเพทราชาเนี่ยก็มีการแบบตัดความสัมพันธ์กับทางซีกโลกทางฝั่งตะวันตกมีการค้าขายกับจีนเราจะเห็นคุณชายชาติโยดมมาเล่นนะครับเป็นขุนนางชาวจีนอยู่ในประเทศไทยหรือในบุพเพสันนิวาสเราเห็นเจ้าพระยาวิชเยนวิชเยนนะครับไม่ใช่วิทเยนนะครับเราก็จะไปเยี่ยมชมชุมชนโปรตุเกสชุมชนหมู่บ้านญี่ปุ่นเพราะในอดีตเนี่ยอยุธยาก็มีเหมือนกับไชน่าทาวน์แจแปนทาวน์อย่างนี้ครับเราก็จะไปเยี่ยมชมตรงจุดเหล่านั้นนะครับแล้วก็เราก็จะไป สถานที่ที่เกี่ยวข้องกับละครในเรื่องพรหมลิขิตคุณรอมแพงก็จะไปเที่ยวกับเราด้วยแล้วก็จะได้พูดคุยกันอย่างเช่นในสมัยของคุณหลวงท้ายสระเนี่ยสถานที่ที่สำคัญที่หนึ่งก็คือที่วัดมเหยงวัดมเหยงเนี่ยเป็นวัดที่มีความสำคัญมากในรัชกาลของคุณหลวงท้ายสระนะครับแล้วเราก็จะไปเที่ยววัดที่มีความสำคัญอื่นๆไม่ว่าจะเป็นวัดกุดีดาวซึ่งวัดกุดีดาวนี่ก็จะเป็นที่ที่มีการฝังซ่อนทรัพย์สมบัติในสมัยกรุงศรีอยุธยาไว้มากจนกระทั่งเกิดตำนานปู่โสมเฝ้าทรัพย์เพราะว่าหลังจากเสียกรุงศรีอยุธยาแล้วเนี่ยนะครับในปี สองพันสามร้อยสิบ เนี่ยหลังจากนั้นเนี่ยทรัพย์สมบัติถูกฝังไว้ที่นั่น จนกระทั่งการผ่านมา ก็มีการไปขุดทรัพย์ไปขุดสมบัติที่เอาไปฝังอยู่ในนั้นเนี่ยจนกระทั่งเกิดเป็นตำนานเรื่องราวของปู่สมเฝ้าทรัพย์ขึ้นมาไปวัดที่เกี่ยวข้องกับเรื่องพรหมลิขิตและบุพเพสันนิวาสอย่างวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยวัดพุทธไทยสวรรค์เนี่ยเราก็จะเห็นในเรื่องบุพเพสันนิวาสที่เป็นวัดที่ตอนที่กาลเกตเข้าไปหาชีปะขาวหรือในเรื่องของพรหมลิขิตเนี่ยก็จะเป็นวัดที่ตอนที่ นางเอกกับพระเอกเนี่ย ไปลอยกระทงซึ่งในสมัยนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นพระราชพิธีจองเปลียงนะครับหรือลอยโคม ซึ่งแต่ว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยก็คืองานลอยกระทงนะครับเราก็จะไปเที่ยวที่นั่นนะครับเราก็ไปเที่ยววัดที่สำคัญก็คือวัดชัยวัฒนารามนะครับเราก็จะไปวัด พระศรีสรรเพชญเราจะเห็นกันบ่อยๆเลยเป็นวัดที่มีพระปรางเนี่ยนะครับตั้งอยู่บนฐานเดียวกันเนี่ยถึงสามองค์ก็จะมีองค์ประธานแล้วก็องค์รองสามองค์เนี่ยตั้งเรียงกันแต่อยู่บนอยู่บนฐานเดียวกันวัดพระศรีสรรเพชญเนี่ยก็ถือว่าเป็นวัดที่สำคัญมากเพราะว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระราชฐานหรือว่าเป็นวัดที่ตั้งอยู่ในเขตพระบรมมหาราชวังถ้าเปรียบเทียบกับยุครัตนโกสินทร์เนี่ยก็เปรียบเสมือนวัดพระศรีรัตนศาสดารามหรือวัดพระแก้วก็คือวัดที่เป็นวัดที่อยู่ใน บริเวณวังซึ่งเป็นวัดที่มีไว้เฉพาะสำหรับงานพระราชพิธีมีไว้เฉพาะสำหรับเชื้อพระวงศ์ที่จะทำพิธีในนั้นหรือได้รับพระบรมราชานุญาตให้เข้าไปทำพระราชพิธีต่างๆได้นะครับก็คืออันนั้นก็จะเป็นที่ที่เราจะไปเที่ยวกันที่วัดพระศรีสรรเพชญนะครับแล้วจุดหนึ่งที่เป็นจุดท่องเที่ยวที่อาจจะต่างกับทัวร์อื่นๆก็คือ ประตูแห่งกาลเวลาเพราะประตูแห่งกาลเวลานี่ก็จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพรหมลิขิตกับบุพเพสันนิวาสเพราะทั้งสองเรื่องเนี่ยมีการข้ามฟากระหว่างภพเวลาต่างๆซึ่งประตูแห่งกาลเวลานี่ก็จะเป็นประตูซุ้มอิฐนะครับซึ่งมีต้นโพเนี่ยขึ้นมารัดตรึงประตูนั้นอยู่ก็จะเป็นสภาพที่ดูแปลกตาเขาบอกว่าต้นโพแล้วก็ประตูนั้นเนี่ยมีอายุมาเป็นร้อยปีละหลายคนก็เลยเรียกว่าเป็นประตูแห่งกาลเวลาเพราะประตูนั้นเนี่ยผ่านกาลเวลามาแล้วเนี่ยเป็นร้อยปีนะครับเราก็จะไปที่นั่นซึ่งวันนั้นนี่ก็อาจจะเชิญชวนกันนะครับใครอาจจะแต่งชุดไทยเป็น เป็นกาลเกตหรือเป็นใครก็ได้นะครับในยุคนั้นหรือจะแต่งตัวเป็นพ่อฤทธิ์นะครับแล้วก็ไปเดินข้ามประตูแห่งกาลเวลากันนะครับเชิญชวนกันเลยทริปนี้เนี่ยพิเศษก็คือว่าในละครพรหมลิขิตเนี่ย จะมีเมนูเมนูเด็ดเมนูหนึ่งก็คือเมนูหมูกระทะเพราะฉะนั้นวันหนึ่งในทริปนี้เนี่ยเราไปที่นั่นวันที่ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบคืนวันที่ยี่สิบแปดเนี่ยจะเป็นคืนที่เราจะมีงานปาร์ตี้หมูกระทะกันซึ่งจะเป็นปาร์ตี้แบบย้อนยุคสวมชุดไทยนะครับแล้วก็ปาร์ตี้หมูกระทะกันนะครับซึ่งทริปนี้ก็เชิญชวนกันนะครับเพราะว่าอย่างที่เรียนว่า พิเศษมากๆคุณรอมแพงผู้ประพันธ์ เรื่องพรหมลิขิตบุพเพสันนิวาสแล้วก็กำลังจะเขียนภาคสามต่อนะครับซึ่งเขาก็จะมีเรียนกันแล้วก็จะเขียนเรื่องอื่นๆต่อก็จะได้พูดคุยกันกับคุณรอมแพงคุณรอมแพงก็ถือว่าเป็นนักเขียนชื่อดังแห่งยุคเลยสำหรับผมนะถ้าเกิดเทียบในยุค ของพวกเราเนี่ยถือว่าคุณรอมแพงเนี่ยเป็นนักเขียนชื่อดังของยุคพวกเราเลยถ้ายุคก่อนหน้านี้ก็เราก็อาจจะนึกถึงคุณสุวรรณีสุคนธาคุณธมยันตรีคุณโสภาคสุวรรณเนี่ยนะแต่พอมายุคเจเนอเรชันปัจจุบันนี้เนี่ยก็ต้องถือว่าคุณรอมแพงแล้วยิ่งสมัยยุคสมัยนี้เนี่ย คนอ่านหนังสือน้อยลงนะครับ จะให้อ่านนิยายทั้งเล่มเนี่ยเป็นเรื่องยากแต่ปรากฏว่านิยายคุณรอมแพงเนี่ยขายดิบขายดีก็หวังว่าจะดึงค่าเฉลี่ยคนไทยอ่านหนังสือวันปีละแปดบรรทัดขึ้นมาได้เป็นสักสิบบรรทัดนะครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับช่วงหน้ากลับมาคุยกันต่อว่าปีที่ผ่านมาตลอดปีที่ผ่านมาเราไปเที่ยวไหนกันมาบ้างครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจัดทริปไปดูแสงเหนือเนี่ยถึงสี่ทริปไปฟินแลนด์สวีเดนนะครับไปชมแสงเหนือแล้วก็ไปใส่ชุดที่มันเป็นชุดอัดอากาศแล้วก็เราสามารถจะไปลอยตัวอยู่ในทะเลที่เป็นน้ำแข็งได้อย่างที่เห็นในภาพที่คุณธีระกับคุณทะเกิงเนี่ยกำลังลอยตัวกันอยู่ในน้ำแข็งสนุกสนานมากนะครับแล้วก็มีกิจกรรมไปจับปูอลาสก้ากันแล้วก็ทานปูอลาสก้ากันแบบไม่อั้นสดๆ Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยวตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรมที่พักรถเช่าหรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่านเราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลกเพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องานปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand ดอท คอม
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World นะครับวันนี้ผมขออนุญาตเรียนแบบคุณยิ่งลักษณ์นะครับมีโพยครับเพราะว่าคือมันมันไม่ใช่มีโพยเพราะว่าไม่มีปัญญานะครับแต่มีโพยเพราะว่ามันจำไม่ได้ ตลอดปีที่ผ่านมานี้เราไปเที่ยวเยอะเลยครับ แต่ว่ารับรองว่าอ่านไม่ผิดนะครับ ไม่มีอ่านผิดอ่านถูกเป็นประเทศหาดใหญ่ หรือจังหวัดหาดใหญ่ ประเทศซิดนีย์คอนกรีดอะไรทำนองนี้ไม่มี แต่จำเป็นต้องมีโพยครับ เพราะว่าจะมาสรุปให้ฟังว่าปีที่ผ่านมาจริงๆแล้วเรามีทริปเยอะแยะมากมายเลย ซึ่งถ้าผมพูดเนี่ยก็ไม่หมดเพราะมันสองหน้ากระดาษเลยครับ ก็ขออนุญาตเลียนแบบคุณยิ่งลักษณ์นิดนึงนะครับ แต่ถ้าจะกลับมามอบตัวเมื่อไหร่ก็ติดคุกจริงๆนะครับ อย่าป่วยอีกนะครับ เดี๋ยวน้องไปอยู่ชั้น สิบสี่ อีกนะครับ ชั้น สิบสี่ มีคนเดียวเยอะพอแล้วครับ ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเรามีทริปไฮไลท์หลายทริปนะครับ อันหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของเราเลย แล้วก็จัดได้สบายไม่เหมือนใครเนี่ยหลายคนจะบอกโหไปอียิปต์ทำไมของ Around The World ราคามันสูงจัง เราจัดไปอียิปต์เนี่ยถึง สาม รอบ แล้ว สาม รอบเนี่ยเต็มทั้ง สาม รอบที่เราราคาแพงกว่าคนอื่นเนี่ยเพราะเราสบายกว่าคนอื่นครับ เรามีการนั่งเครื่องบินภายในประเทศเนี่ยถึง สาม ขา เราไม่ให้ลูกค้าต้องนั่งรถตลอนตลอนยาวๆ ตื่นตีสามนั่งรถไปเที่ยวอบูซิมเบล เที่ยวอบูซิมเบลเสร็จต้องรีบตีรถกลับมาภายในวันเดียวไม่ครับ เราไปค้างคืนที่อบูซิมเบลด้วย แล้วเราก็บินจากอบูซิมเบลเนี่ยกลับมาที่ไคโร คือเราใช้เราเที่ยวกันแบบสบายอะครับ เราก็คือเราเน้นที่ความสะดวกสบายของผู้ที่ท่องเที่ยวกับเราเป็นหลัก เราล่องเรือล่องแม่น้ำไนล์เนี่ยเราก็ล่องเรือที่เป็นเรือของในเครือของโมเวนพิกซึ่งเป็นเรือเครือของสวิตเซอร์แลนด์ไม่ใช่เป็นเรือห้าดาวแบบท้องถิ่นหรือ local เพราะเรือล่องแม่น้ำไนล์ต้องยอมรับว่ามันมีเรือห้าดาวหลายแบรนด์มีทั้งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ local แล้วก็เป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ international อย่างของเราเนี่ยใช้แบรนด์ของโมเวนพิกนะครับเราก็ไปเที่ยวกันสบายๆแต่จุดหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของทริปอียิปต์ต้องบอกว่าท่านที่ไปมาแล้วเนี่ยจะจำได้เลยว่า งานชมแสงสีเสียงที่สวยที่สุดเนี่ยจะอยู่ที่อบูซิมเบลที่มหาวิหารอบูซิมเบลแสงสีเขาตระการตาด้วยความที่มหาวิหารแห่งอบูซิมเบลเนี่ยเขาใหญ่โตมากนะครับแล้วก็ปีที่ผ่านมาต้องบอกคุณผู้ชมว่าปีนี้และปีหน้าเนี่ยจะเป็นปีที่แสงเหนือเนี่ยมีอานุภาพรุนแรงที่สุด เพราะว่ามุมที่พระอาทิตย์เนี่ยหันจุดดับกับทำให้เกิดปฏิกิริยาของพายุสุริยะแล้วก็เกิดความแปรปรวนของ กระแสแม่เหล็กบริเวณขั้วโลกและทำให้เกิดแสงเหนือและแสงใต้มากที่สุดเนี่ยคือปีนี้และปีหน้าเขาบอกบางคนก็บอกว่าจะเห็นปรากฏการณ์แสงเหนือได้ชัดเจนมากเป็นอันดับที่คือเรียกได้ว่ามาก ที่สุดในรอบ สามสิบ ปีบางคนก็บอกว่ามากที่สุดในรอบ สิบสอง ปีแต่เอาเป็นว่าปีนี้และปีหน้าเนี่ยได้เห็นแสงเหนือชัดๆแน่ๆปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราจัดทริปไปดูแสงเหนือเนี่ยถึงสี่ทริปเราต้องบอกเลยว่าทั้งสี่ทริปเนี่ยได้เห็นแสงเหนือกันอย่างเต็มอิ่มจุใจจริงๆนะครับอย่างทริปแรกที่เราไปกันเนี่ยนะครับไปเดือนกุมภาพันธ์นะครับเราไปล่าแสงเหนือกันที่ไอซ์แลนด์นะครับแล้วก็ต่อมาเนี่ยทริปที่สองเราไปล่าแสงเหนือทริปนี้เขาบอกสนุกมากไปฟินแลนด์สวีเดนนะครับไปชมแสงเหนือแล้วก็ ไปใส่ชุดที่มันเป็นชุดอัดอากาศแล้วก็เราสามารถจะไปลอยตัวอยู่ในทะเลที่เป็นน้ำแข็งได้อย่างที่เห็นในภาพที่คุณธีระกับคุณทะเกิงเนี่ยกำลังลอยตัวกันอยู่ในน้ำแข็งสนุกสนานมากนะครับแล้วก็มีกิจกรรมไปจับปูอลาสก้ากันแล้วก็ทานปูอลาสก้ากันแบบไม่อั้นสดๆกลับมาที่ปูอีกแล้วพูดถึงปูอันนี้ไม่ใช่ปูยิ่งลักษณ์นะครับคนละปูกันปูยิ่งลักษณ์นั้นยังไม่กลับมามอบตัวครับแต่อันนี้ปูที่เราไปกินคือปูอลาสก้านะครับแล้วทริปฟินแลนด์สวีเดนเนี่ยเราจะกลับไปเที่ยวกันอีกทีหนึ่งเนี่ยนะครับในช่วงเดือนเมษาสำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะไปเที่ยวสวีเดนกับฟินแลนด์เนี่ยนะครับเราไปกันในวันที่ หนึ่งถึงสิบเอ็ด เมษายนนะครับเส้นทางเหมือนเดิมที่จัดไปในเดือนมีนาคมเลยความสนุกสนานมีเหมือนเดิมโอกาสในเห็นที่จะเห็นแสงเหนือก็มีมากเท่าเดิมนะครับเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ยคุณเทเกิงคุณธีระเนี่ยได้เห็นแสงเหนือกันอย่างแบบเรียกได้ว่าฉ่ำใจฉ่ำตากันเลยนะครับแล้วแสงเหนือเนี่ยเขาจะโอกาสที่จะดูได้เนี่ยก็คือเริ่มตั้งแต่เดือนตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนาเมษานะครับแล้วก็หมดละนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยปีนี้เราไปเดือนมีนาแล้วก็เว้นวรรคไป ถัดมานะครับเราไปชมแสงเหนือกันนะครับที่นอร์เวย์นะครับไปล่องเรือสำราญนะครับ Island Princess อันเป็นทริปนี้เนี่ยเป็นทริปที่ผมไปกับพี่ม้าออนภา โอ้ได้เห็นแสงเหนือกันตั้งแต่วันแรกเลยครับวันแรกที่ไปถึงเนี่ยเห็นแสงเหนือกันถ้าคุณผู้ชมดูรูปเนี่ยพี่ม้านี่แบบยืนกลางหนาวแล้วผมตั้งฟูเหมือนกับเดินผ่านสนามแม่เหล็กมาเลยวันนั้นเห็นแสงเหนือชัดมากตั้งแต่วันแรกแล้วเรียกได้ว่าเห็นแสงเหนือกันแทบทุกวันแล้วทริปนั้นที่สะใจจริงๆเนี่ยคือวันสุดท้ายก่อนที่เราจะเดินทางกลับเนี่ยเรือสำราญของเราเรือ Island Princess เนี่ยจอดอยู่ที่เมืองโลโฟเตนเมื่อคืนนั้นเนี่ยเราก็ภาวนาคืนสุดท้ายแล้วเห็นแสงเหนือชัดๆเถอะ ปรากฏว่าแสงเหนือเนี่ยมาแบบเต็มท้องฟ้าสามารถเห็นได้จากด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่งนะครับ คุณม้าอรนภานี่ happy มากๆครับลองฟังคลิปเดิมที่คุณม้าเคยให้สัมภาษณ์ไว้นิดหนึ่งนะครับ
ความตั้งใจของเราในทริปนี้นั่นก็คือการได้เห็นแสงเหนือ วันแรกถึงทรอมโซ ต้องบอกเลยนะคะว่า แสงเหนือมาต้อนรับเราในคืนนั้นได้อย่างชนิดที่เรียกว่าแบบโอ้โหถึงแม้จะไม่นานหรือว่าไม่ชัดมากแต่ก็ยังโอเค พอเราก็เฝ้ามองอย่างเงี้ยทุกวันวันที่สองมาแบบว่าสวยงามเลย ก็มีความสุขมากๆก็แน่นอนนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราไม่ต้องย้ายกระเป๋าไปไหนเลย เราอยู่บนเรือแล้วเราก็ลงไปเที่ยวในเมืองต่างๆในที่ต่างๆที่สวยงามอย่างที่เล่าให้ฟัง เป็นอะไรที่ ที่พักสบายอาหารอร่อยตามสไตล์ Around the World
นั่นแหละครับแล้วก็จากทริปที่ไปฟินแลนด์มาถัดมาเนี่ยนะครับเราก็มีทริปชมแสงเหนืออีกทริปหนึ่งซึ่งเห็นแสงเหนือกันแบบจุใจเหมือนกันเป็นทริปที่สี่ของปีก็คือทริปที่ไปดูแสงเหนือกันที่สวีเดนแล้วก็นอร์เวย์นะครับเป็นทริปที่สี่ของปีนะครับซึ่งชมแสงเหนือเนี่ยของปีหน้าเรายังมีอีกนะครับอย่างที่เรียนว่าวันที่หนึ่งถึงสิบเอ็ดเมษายนเนี่ยเราจะไปชมแสงเหนือกันที่ฟินแลนด์สวีเดนจะเป็นทริปที่กิจกรรมเยอะมากมีกิจกรรมสนุกสนุกเยอะนั่งเรือไปจับปู阿拉สก้าไปนอนในอิกลูกระจกตอนนี้เนี่ยเข้าใจว่าเราขายไปใกล้จะเต็มแล้วน่าจะเหลืออีกเพียงแค่ สองสาม ที่เท่านั้นนะครับถ้าคุณผู้ชมสนใจเนี่ยอันนี้ต้องรีบจองแล้วก็ทริปใหญ่ๆที่เราจัดในทริปที่ผ่านมานะครับต้องเรียนว่าอีกทริปหนึ่งที่ต้องพูดถึงไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือทริปตามรอยสามก๊กทริปตามรอยสามก๊กเนี่ยถือว่าเป็นทริปที่ยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของ Around the World เลยเพราะว่า Around the World จัดทริปมาเนี่ยทริปสามก๊กเป็นทริปที่ใหญ่ที่สุดเพราะว่ามีผู้ร่วมเดินทางเนี่ย คือผู้โดยสารเนี่ยประมาณสองร้อยห้าสิบรวมสตาฟเข้าไปเนี่ยรวมๆก็สามร้อยคนก็ไปเที่ยวกันแบบ สนุกสนานการบริหารการจัดการเนี่ยทุกคนกลับมาก็ชมกันว่า Around the World บริหารจัดการคนจำนวนสามร้อยคนได้ดีมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราจัดทริปล่องเรือแม่น้ำเนี่ยเราใช้วิธี เช่าเหมาเรือเราจะไม่เหมือนทัวร์อื่นๆเพราะว่าเรากล้าที่จะเช่าเหมาเรือแล้วเรามั่นใจว่าคุณผู้ชมไว้วางใจที่จะไปเที่ยวกับเราชวนไปเที่ยวดานูบกันครับในช่วงวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า มีนาคมปีหน้านี้นะครับไปเที่ยวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็เดินทางกันมาจนถึงวันสุดท้ายแห่งปีแล้วก็ขออนุญาตนะครับอวยพรคุณผู้ชมนะครับให้มีความสุขในปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงเป็นปีมังกรก็ขอให้เป็นปีมังกรทองเป็นปีมังกรที่ร่าเริงแจ่มใสเป็นปีมังกรที่มังกรแข็งแรงแข็งขันนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรงจะได้ไปเที่ยวด้วยกันไปรอบโลกกับ Around the World ครับวันนี้ขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อวยพรให้ตัวเองครับ ขอให้ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง และหลาย ๆ ครั้ง
สอง สาม
หมู่บ้านเรเน่หมู่เกาะโลโฟเตน
เอ